อิมาหังพันเต
มาหังพันเต
ภะคะวา
ภะคะวา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจามิ
ปริจจามิ
อิมาหังพันเต
อิมาหังพันเต
ภะคะวา
ภะคะวา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจามิ
ปริจจา
อิมาหังพันเต
อิมาหังพันเต
ภะคะวา
ภะคะวา
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจามิ
ปริจจามิ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า
ข้าพระเจ้า
ข้าพระเจ้า
ขอมอบกายถวายตัว
ขอมอบกายถวายตัว
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระธรรมเจ้า
พระสงฆ์เจ้า
พระสงฆ์เจ้า
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
อิมาหังพันเต
อิมาหังพันเต
อาจาริยะ
อาจาริยะ
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
สุตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจามิ
ปริจจามิ
อิมาหังพันเต
อิมาหังพันเต
อาจาริยะ
อาจาริยะ
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจามิ
ปริจจามิ
อิมาหังพันเต
อิมาหังพันเต
อาจาริยะ
อาจาริยะ
อัตตภาวัง
อัตตภาวัง
ตุมหากัง
ตุมหากัง
ปริจจามิ
ปริจจามิ
ข้าแต่ท่านพระอาจารย์
ข้าแต่ท่านพระอาจารย์
ข้าพระเจ้า
ข้าพระเจ้า
ขอมอบกาย
ขอมอบกาย
ถวายตัว
ถวายตัว
แด่ท่านพระอาจารย์
แด่ท่านพระอาจารย์
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นิพพานัสสะเมภันเต
นิพพานัสสเมภันเต
สักขิกะ
สัจจิกะ
ลานัฏฐายะ
สารถายะ
กัมมฐานัง
กัมมฐานัง
เทหิ
เยหิ
นิพพานัสสะ
นิพพานัสสะ
เมภันเต
เมภันเต
สักขิกะ
สัจจิกะ
ลานัฏฐายะ
สารถายะ
กัมมฐานัง
กัมมฐานัง
เทหิ
เทหิ
ข้าแต่ท่านพระอาจารย์
ข้าแต่ท่านพระอาจารย์
ข้าพระเจ้า
ข้าพระเจ้า
ขอเข้าปฏิบัติ
ขอเข้าปฏิบัติ
วิปัสสนากรรมฐาน
วิปัสสนากรรมฐาน
ขอท่านพระอาจารย์
ขอท่านพระอาจารย์
จงให้วิปัสสนากรรมฐาน
จงให้วิปัสสนากรรมฐาน
แก่ข้าพระเจ้า
แก่ข้าพระเจ้า
เพื่อจะกระทำ
เพื่อจะกระทำ
ปฏิบัติ
ปฏิบัติ
ให้เกิดความรู้แจ้ง
ให้เกิดความรู้แจ้ง
เห็นจริง
เห็นจริง
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
ซึ่งมรรคผลนิพพาน
อะหังสุขิโตโหมิ
อะหังสุขิโตโหมิ
อะเวโรโหมิ
อะเวโรโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
อัพยาปัชโชโหมิ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารามิ
ปริหารามิ
อะหังสุขิโตโหมิ
อะหังสุขิโตโหมิ
อะเวโรโหมิ
อะเวโรโหมิ
อัพยาปโชโหมิ
อัพยาปัชโชโหมิ
อะนีโคโหมิ
อะนีโคโหมิ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารามิ
ปริหารามิ
อะหังสุขิโตโหมิ
อะหังสุขิโตโหมิ
อะเวโรโหมิ
อะเวโรโหมิ
อัพยาปัชโชโหมิ
อัพยาปัชโชโหมิ
อะนีโคโหมิ
อะนีโคโหมิ
สุขีอัตตานัง
สุขีอัตตานัง
ปริหารามิ
ปริหารามิ
ขอข้าพระเจ้า
ขอข้าพระเจ้า
จงเป็นสุข
จงเป็นสุข
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีความเบียดเบียน
อย่าได้มีความเบียดเบียน
อย่าได้มีความลำบาก
อย่าได้มีความลำบาก
จงรักษาตน
จงรักษาตน
ให้เป็นสุขเถิด
ให้เป็นสุขเถิด
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
อเวลาโหนตุ
อเวราโหนตุ
อัพยาปัชชาโหนตุ
อัพยาปัชฌาโหนตุ
อานีคาโหนตุ
อานิกาโหนตุ
สุขีอัตานัง
สุขีอัตานัง
ปริหะรันตุ
ปริหารันตุ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สุขิตาโหนตุ
สุขิตาโหนตุ
อเวลาโหนตุ
อเวราโหนตุ
อัพยาปัชโช
อัพยา
อัพยาปัชชาโหนตุ
ปัชยาปัจโชโหนตุ
อัพยาปัชชาโหนตุ
อัพยาปัชฌาโหนตุ
อานีคาโหนตุ
อานิกาโหนตุ
สุขีอัตานัง
สุขีอัตานัง
ปาริหารันตุ
ปริหารันตุ
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
จงอยู่เป็นสุข
จงอยู่เป็นสุข
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีความเบียดเบียน
อย่าได้มีความเบียดเบียน
อย่าได้มีความลำบาก
อย่าได้มีความลำบาก
จงทน
จงรักษาตน
ให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด
ให้เป็นสุขเป็นสุขเถิด
กราบ